ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นี่ ผมก็จะมาแก้ไขอย่างไรอย่างหนึ่งแล้วก็จะมาผสมของด้วยนะครับ น้องๆบอกว่าทำไมผมใช้ปืนที่เป็นปืนธรรมดาทำไมยิงมันไม่แรงนะครับ คุณต้องใช้ปืนไฟนะครับ ในการยิงนะเมื่อกี้ผมแค่นั้นนะครับเฉยๆนะครับ ใช้ปืนอะไรก็ได้นะแต่ว่าห้ามใช้ปืนผึ้งเนาะห้ามใช้ปืนที่มันยิงไม่ได้ครับ มันเฮ้ยที่มันยิงอ่ะ ออกมาเป็นลูกอะไรอ่ะ ที่มันยิงใส่ซอมบี้แล้วมันก็ไม่ตายอ่ะแต่ว่าปืนนั่นแหละเป็นปืนที่เป็นสามารถฆ่าซอมบี้ได้นะ มันก็สามารถเลือกได้สองปืนนะ โอเคนะ ผมก็จะใช้วิชาการแก้ไขนะ โอเคครับแก้ไขการแก้ไขผมก็จะสอนว่าอย่างไรนะครับ อย่างแรกครับมีคนบอกว่าวิธีทำยา ไม่ใช่วิธีทำปืนไฟมันทำยังไงนะครับ มันก็ทำง่ายๆครับ ผสมปืนกับไฟนะครับ นี่ มันก็ได้นะ แต่มันชอบมีคนบอกว่าผมผสมระเบิดมันก็ได้เป็นหนังกระติกครับ ไม่ใช่นะ มันต้องเป็นไฟก็ต้องผสมพริกนะครับ ว่าปืนมันแตกต่างกันเนาะเนี่ยมาเริ่มกันส่วนผสม โอเคแล้วก็มาเริ่มที่คำตอบต่อไปนะครับ นั่นก็คือเวลาคุณสูงเท่าสูงเท่าในโลกนี้นะมันจะไม่คุณให้ แต่ว่าแอดมินจะไม่ให้คุณสูงมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหลุดนะครับ เวลาคุณอยากสูงคุณก็ต้องวิธีทำยานะ คุณก็ต้องใส่หูไปนะ ใส่หูไป ใส่หูไปนะ ใส่หูไป ใส่หูไปเรื่อยเลยครับ ไม่ต้องสนใจมัน บางครั้งอาจจะแหลกบ้างนะครับ ไม่ต้องสนใจนะ เราก็ใส่หูไปเรื่อยๆนั่นแหละโอเคพอเราใส่หูไปเรื่อยๆแล้วก็กินนะ มันก็จะรู้สึกตัวใหญ่ขึ้นนะ ใช่ครับหูมันตัวใหญ่ขึ้น ใครที่จำได้ก็เป็นคนที่น่าจะจำได้ที่สุดแล้วล่ะ ว่าหูมันใหญ่มาก นี่ อยากสูงเกินนะ ไม่งั้น คุณก็จะกลายเป็นไททันนะครับ ที่โหดที่สุดในโลกครับ แต่ว่าผมเคยเล่นเป็นไททันแล้วนะเมื่อกี้ เคยเล่นเป็นไททันอยู่ มีคนกำลังจะมาฆ่าผมจะไม่ฆ่าเพราะว่าผมไม่มีปืนนะ ไททันไม่มีปืนอยู่แล้ว ไททันมีแต่มือ ที่เอาไว้จับคนมันกิน แต่จริงๆมันสูงได้กว่านี้อีกนะ มันไม่ได้สูงได้แค่กระเปื้อกระเปื้อไม่ได้สูงได้แค่นี้มันน่าจะสูงได้นะ คือทำให้สูงที่สุดนะห้ามมันสูงที่สุดไม่สามารถอันนั้นได้แล้ว อันนี้น่าจะสูงที่สุดยัง เอ้ยขออภัยด้วยนะ มันมีปัญหามาอยู่ มีข่าวมาอยู่โอเค น่าจะสุดแล้วแหละนะครับ แล้วก็ลบอันนี้พวกนี้ออกนะครับ แล้วก็ให้คุณนั้นใส่ลูกบอลดิสโก้ลงไปนะครับ ใส่ได้ครับ ใส่ถึงนะครับ ใส่ถึง โอเค พอใส่ถึงแล้วก็ลงไป แล้วก็ spawn camp แล้วก็กินนะครับ แล้วคุณก็จะกลายเป็นไททันนะครับ ที่ใหญ่ นี่นะครับ นี่คุณก็กลายเป็นไททันที่ใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งจะเดินช้าด้วยนะ ดูดิ โอ้โห โอ้โห ผู้ชมผมใหญ่กว่าไอ้นั่นอีก มันเป็นไงล่ะ ไททันแบบรูปแบบใหม่นะครับ ตัวนี้แหละที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่ผมใช้นี่แหละ ไอ้ตัวนี้แหละ เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ที่ผมใช้ แต่มันเดินช้านิดนึงนะครับ ซึ่งเดินช้ามา หุย นั่นมันไททันนักกล้าม โห ดูดิ แกดูดิสิ ไททันที่ใหญ่ที่สุดคือฉันไง จะไปไหน ครับ เราไม่ต้องสนใจเขากัน นี่ครับ นี่คือยาที่ทำให้คุณนั้นกลายเป็นไททันที่ใหญ่ที่สุดนะครับ นี่คือไททันที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ถ้าใครอยากทำก็ไปทำได้นะครับ ถ้าใครอยากเป็นไททันที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ไม่ต้องเป็นกระเปียกกระเปียกนะครับ อยากเป็นไททันที่ใหญ่ที่สุดก็ตัวนี้แหละครับ ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ต้องปรับ แล้วก็ปรับตัวสูงให้ตัวสูงด้วยนะครับ จะได้ตัวสูงมาก จะได้เป็นไททันที่ใหญ่มากนะครับ โอ้โห จะอย่าสูงเกินนะ ไม่งั้นมันก็จะหลุดไปเลยนะ ก็จะหลุดแมปไปเลย ผมก็มีคนบอกว่าตัวนี้ไททันตัวนี้มีความสามารถไหม มีความสามารถนะครับ สามารถขึ้นเขาได้ด้วย คอยดูนะ โอ้ย เอเลี่ยน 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 เอเลี่ยนมาทำไม ฉันเรียกมุกไปแล้วนี่ นี่ครับ มันสามารถขึ้นเขาได้ นี่ ไททันตัวนี้ไม่ธรรมดานะ เป็นไททันที่โหดที่สุดนะ ซึ่งกระโดดสูงอยู่นะ แต่มันกระโดดช้าอยู่นะ แล้วก็ลงมาเร็วด้วย แล้วถ้าใครอยากเป็นไททันก็ต้องเสียใจด้วยนะ เวลาคุณรีเซ็ตตัวละครเนี่ย มันจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยเนาะ แบบคนที่เล่นเกมนี้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนได้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูอันนั้นก็ไปย้อนเลย โอเค โอเค เราก็มาเล่นกันต่อนะ โอเค มาเล่นกันต่อ ไม่ต้องสนใจละ เราเป็นไททันที่ใหญ่ละ โอเค มาเล่นกันต่อเลย มาเล่นเลย ผมจะมาผสมอะไรดีหน้าที่ผมมี อ๋อ ผมจะเลือกปลาทูน่าแล้วกันปลา เอาปลาก็ผสมไปแล้วกับแซนด์วิช กระดูก แล้วก็ป้องบัญชา ระเบิด แฟรี่ ไอ้นี่ แมงมุมมันจะได้อะไรวะ หรือว่าผมสปาวมันออกมาแล้ว ต้องกินก่อน แล้วค่อยตาย เพราะยามันยังไม่สมบูรณ์ เอ้า อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ผมลืมของอย่างหนึ่งที่ผมน่าจะคิดออกมาได้นี่ ลืมฟักทองแล้วก็ไข่ แล้วก็ลูกบอลดิสโก้ด้วย ผสมกับถั่วนะลูกบอลดิสโก้ผสม แล้วก็แฟรี่สมอง แค่นี้เลยครับเราก็มากินเลยเลยว่าสูตรนี้จะเป็นไง เขาสำหรับใครที่ไม่รู้อุ้ย อุ้ย โอ้โหนี่มันโอเคเอ้ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมตัวสีม่วงเลย จะลองใส่แซนด์วิชกับกระดูกครับ นั่นเอ้ยแซนด์วิชกับกระดูกมันตายนี่หว่าคอยดูนะ โอเคนะผมก็จะไม่ค่อยแนะนำนะแต่ ท่านผู้ชมนั้น ถ้าอยากนะ ก็ไปดูกันได้นะ นั่นก็คือ ผมก็จะสอนนะ สอนของแรกนะก็จะสอนเอากระดูกนี่ให้ผมก็จะสอนผสมกระดูกนะครับอย่างแรกนี่ผสมกับแฟนมันได้อะไร นะครับ นี่ผมรู้แล้วนะแต่ผมแค่มาบอกท่านผู้ชมนี่มันก็จะได้มือนะครับ ได้มือกระดูกเฉยๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมันก็ แค่เป็นของที่กระจอกที่ผมเคยเห็นมาแล้วก่อน ผสมกับสมองนะครับผมแต่ว่า ดูเลยนะเผื่อผมความจำไม่ค่อยจะจำนะ นี่หัวกระดูกนะครับ อันนี้ผสมกับ แซนด์วิชมันจะได้เลยครับนี่ อ่านซิอ่านซิถ้าอยากอ่านก็ผมจะซูมให้ ถ้าอ่านไม่ได้ก็กินต่อหน้าเลย แล้วคุณอ่านไหมอ๋อ ยาเดิมนี่หว่าโอ้โหยาเดิม เฮ้ย เฮ้ย ยาเดิมที่ฉันกินไปตั้งแต่แรก นี่ไงมันจะเป็นอย่างนี้นะความจำเสื่อม มีคนบอกว่าถ้าใส่กระดูกไปแค่อันเดียวมันจะคืออะไรครับ ผมขี้เกียจผสมนะมันก็คือนี้ครับนะ นี่มันก็คือนี้แหละมันดูอุบาทมากเลยครับ มันไม่ผสมกับกระบอกเลย ไอ้นี่ผสมกับนี่ หูเลย มันก็จะได้ อันนี้ผมยังไม่เคยผสมเลยครับ มาดูกัน แต่จริงๆผมไม่เคยผสมหน้าเนี้ยแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเคยผสมยัง นะไอเนี่ย มันเป็นไททันนะผมน่าจะลืมสูตรยานี้หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะไททันตาเดียว นะถ้าใครอยากทำก็มาทำได้ผมรีวิวแล้ว กระบอกไม้ไผ่ผสมกระบอกไม้ไผ่ไม่ได้นะครับ ครับก็ผสมกับ จิ้งเหลนแล้วกันเอ้ยไม่ใช่แค่กระปอมนั่นแหละ แถวบ้านเราเรียกว่ากระปอม แล้วโอเค แล้วก็อันนี้ผมไม่เรียกว่าระเบิดนะครับ โอ้จะเรียกว่าไดนาไมต์โอเคไดนาไมต์โอเคได้นะครับ ซึ่งผมจะกินให้ละกันนะ แต่ว่าทุกคนไม่อยากไปกินใช่ไหม นี่ มันน่าจะนี่ครับ มันเป็นซอมบี้อ้วนนะครับ ก็อยากรู้ไหมนะว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ มันมีซอมบี้ปลาด้วยนะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองดู เดี๋ยวคุณมาดูคลิปผมก่อนนะ มันจะได้รู้ โอเค โอเค อันนี้ผสมกับ Robux มันจะได้ เออ มันได้ มันไม่ได้อะไร อันนี้ผสมกับแมงมุม เดี๋ยวนะ โอ้ได้ได้ได้นะ ปลานี่คอยดูนะ อันนี้มากินก่อนหยาบหยาบโหซอมบี้รุมกระทืบอุ้ย โอ้โห สะพานโค้ง <laughs> แต่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยโอ้โหสะพานโค้ง แต่ผมไม่กลัวนะเพราะอะไรโอ้โหนี่มันสะพานโค้งนี่หว่า สะพานโค้งนะครับ นี่คือสะพานโค้งนั่นเอง มันน่ากลัวนิดนึงนะครับ แต่มันเป็นสะพานโค้งเฉยๆนะครับ ซึ่งมันน่ากลัวมาก นี่ผสมกับปลา มันก็จะได้ซอมบี้ปลานะครับ นี่ซอมบี้ปลา ซอมบี้ fish เนาะ ซอมบี้ fish มาลองกินกันเลยนะครับ มันก็จะเป็นปลาที่น่ากลัวแล้วก็มียิ้มด้วยนะครับ นี่ยิ้ม เป็นปลาซอมบี้นะครับ นี่เราก็จะเข้าไปกินใครได้นะครับ เฮ้ยหวัดดี ฉันเป็นปลาซอมบี้หวัดดี โอเคนะปลาซอมบี้ไม่ต้องผสมมันหรอก โอเคครับ กระดูกผสมกับพริกนะมันจะได้อะไรรู้ไหมมันกระโหลกผสมกับพริกหรือว่าผมพูดว่าปืนนะเมื่อกี้อ๋อมันได้ เอ้ย รู้แล้ว โอเคโอเคโอเคโอ้โหตาย ตายกี่ลูกเมื่อกี้ตายกี่ลูกกดไปรัวๆเลย reset นี่ อันนี้เดี๋ยวนะ ผมตัดต่อมาถึงอุ้ยนานอยู่นะ คลิปนี้ โอเค ก็จะให้ดูด้วยนะครับพริกผสมกับปืนก็แล้วนะครับ ผสมกับปืนก็แล้วไม่มีอะไรเนาะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงหรือว่าผมผสมแล้วเฮ้ยน่าจะมีปืนนะผมว่าปืนอะไร อ๋อ มันมีอยู่นะนี่หว่าผมจำเสือบจำไม่ได้ อันนี้ผสมกับเบอร์อันนี้นะกัน อันนี้ไม่ได้นะ มันไม่ได้ นี้ผสมกับแฟตแท็กนะครับ ผมเรียกว่าแฟตแท็กแล้วกันโอ้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผสมกับเอ้ยกระดูกหัวกระดูกผสมกับนวมมันก็น่าจะไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยมันได้ได้ไงวะ อ๋อ มันเป็นหมัดกระดูกลืมอีกละ โอ้โหหมัดกระดูก โอเคนี่ครับ หมัดกระดูก มันเหมือนยกเหล็กมาตีเลยครับ แต่ไม่ต้องชั่งมันครับผมตายเมื่อกี้ผม reset สองรอบ โอ้โห สุดยอดเลย กับคนที่อยากตาย อันนี้ผสมกับนกมันก็น่าจะ อันนี้ครับ ผมไม่ยอม ผมไม่กินให้ท่านผู้ชมหรอกว่ามันเป็นปีกกระดูกครับคุณผู้ชมน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ ว่าเป็นปีกกระแต่ว่ามีน้องบอกว่าผมไม่มีกระดูกก็ต้องกินให้ดูนะ มา แต่จริงๆผมไม่อยากกินให้หรอก เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้หมดแล้วใช่ไหมนี่ มีกระดูก ส่วนของพวกนี้ก็โนครับผสมไม่ได้ แต่ลองสัก แต่ว่ามันจะชอบมีคนมาลองนะ อันนี้มันเป็นผึ้งซอมบี้นะนี่ผึ้งไอเอ็มผึ้งซอมบี้ เก็บเราก็มาเป็นผึ้งซอมบี้กันหวัดดีหวัดดีอ้อยเรามาเป็นผึ้งซอมบี้กันเพื่อน มาเป็นผึ้งซอมบี้กันเรามาเป็นผึ้งซอมบี้ <coughs> แค่เมื่อกี้ผมไอโอเคสวัสดีเพื่อนอุ้ยไม่ต้องช่างมันเลยครับโอเคไอ้นี่มีคนไอ้นี่ผสมกับกบนะ มันจะได้อะไรรู้ไหมมันไม่ได้นะ มันน่าจะไม่ได้อยู่แล้ว ทั้งหมดนี่น่าจะไม่ได้นะ ฟักทองมันได้ไหมวะ มันผสมด้วยกัน ไม่ได้นะ มันจะมีอันนึงที่มันได้นะในเนี้ยแต่ตรงนี้แหละ ผมน่าจะไม่รู้เหมือนกันนะ อันไหนที่มันได้ว่าลูกบอลดิสโก้หรือเปล่า ไม่ได้นะลูกดิสโก้ดิเออ ลูกบอลดิสโก้ลองแล้ววันนี้ลงละ อันนี้ มัน โอเค โอเค อันนี้อ๋อนี่ไงครับ อันนี้ นี่ อันนี้นะโอเคนะมันก็ไม่ได้นั่นแหละ โอเคนะ ใครที่ชอบเยี่ยมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ติดตามไปตลอด อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้านะ อย่ากด dislike นะ ดูกันเยอะๆด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วย ว่า map วิกิวิสัทอัปเดตยังเพราะว่าผมชอบพลาดนะเพราะพลาดอย่างหนึ่งนะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย